พาดูตลาดเช้า ตลาดเช้าไซบัวทอง ไข่มดแดง
เอาลูกมาแล้วเอาแป้ง
จะได้กลับบ้านแล้ว
ฮะ ຫຼຸດ 5,000 ก็บ่ได้ ได้ ຫຼຸดให้เฮาแน่ เอาหมดเลยเนี่ย
เอากอง 10,000 2 4 6 8 10 100,000 100,000 ไป ตื่มให้กองหนึ่งเลย
100,000 นะ โอ้
<laughs> ตื่มกองหนึ่ง
100,000
เจ้าเอาละ
เปิดโทรศัพท์
ของข้อยมันบ่ได้เป๊ะนะ เอาอันมีแต่มักซื้อนะข้อยนะ
กินข้าวจี่บ่
บ่เป๊ะ ไปไกลได้
ไข่มดแดง
มันเป๊ะนะซื้อ
ไข่มดแดงก็ 100,000
ซื้อ 100,000 แต่ว่าปีที่เขาขาย โอ้ย ยังได้ ยังได้ สั่นนี่ก็ได้ 200,000 อันนี้มันลาเลย คนก็อิ่มได้แหละ <laughs> กินแต่เดือน 1 เดือน 2 ก็อิ่มนะ
มดแดง
เสียดาย เสียดายได้ เสียดาย เก็บเสียดายลูกหลานเลย จะตายจะเก็บอยู่นะ แดดมันเก็บมันหุ่นใหญ่
นี่ครับ ไข่มดแดง เออ มีฮอดไก่พุ้นนะ เออ มีไก่ มีปลา ปลาก็มี ครับ
เด้อ สลัดเด้อ
มีสลัด โอ้ สลัดงามเนาะ
เอาค่อยหน่อยเนาะ
อันนี้ กระเจียวก็มี
กระเจียว
บ่ มีสลัด โอ้ สลัด ปลูกขึ้นนานเหลือเกิน โอ้
ไปทางไหน ปีใหม่เมือบ้านบอก
ดิ จิรอ
เอาอยู่บ่
เอาอยู่
เอาซะ
เอาเมือบ้าน
หมดเท่านี้บ่
จิรอ
หมดแล้ว
ทั้งจิรอตั๊กแตนหน่อย มันคือเทา อันนี้คือเทา นี่คือเทา
ตามบันนี้บ่
หอยก็มี
ปลาขาวก็บ่มี
นี่จีหรอ นี่จีหรอ เอามานี่
ใช่แล้วบ่เนี่ย
ใส่แล้ว
กองเท่าใด
กอง 10
กอง หมดเท่านี้
หมดเท่านี้แหละ
หมดเท่านี้
ใส่นี่ก็ได้
จีหล่อ จีหล่อ จีหล่อ
ใช่ไหม
นี่เขียดน้อย เขียดน้อยก็มี นกก็มีเนาะ
ว่าไปทันแล้วเนาะ หาก่อน
นี่โตหยังมัน หึ โตกะยุ บ่รู้จัก มีฮอดสัตว์ป่าเลยเนาะ โตชะนุดนี่ เอาไปเฮ็ดหยังกิน นี่จีดอก นี่จีดอก
ใส่มันค่ะ
เรียบร้อย
กล่องเท่าใด
10,000 หมูแดงก็ 10
มดแดงเลย
คือว่าน้อย
มดแดงก็มี
โอ้ นายนี่เนาะ นายนี่เนาะ
อยากอีหน้านี่เนาะ หน้านี่เนาะ
โอ้ย ของที่
โอ้ มดแดง
สองกองบ่
มดแดงก็มี
นายมีเงินทอนนาย
จีหล่อก็มี จีหล่อ ไข่มดแดง เอาอยู่บ่ ฮะ
นกที่หน้านี่ก็หมดแล้ว
เอานะ นี่ก็มี อันนี้แม่มด แม่มดก็มี
ไข่มด
ไข่พอดีค่ะ ยาย
แม่มันก็มี ไข่มันก็มี
ไข่ก็มี แม่ก็มี
สั่งให้เพลงว่าทางเอาสิ่งได้ให้เราลืม เราเมาแล้วอะ ถุงเท่าไหร่นี่
จักเด้อ ไปลงสิแม่มด
เอาบ่ เป่งมัน
เอาบ่ล่ะ
มันเป่งมันได้ต้มใส่ปลา
กินอยู่ ไปกินอยู่นี่บ่ได้ กินต้องกินอยู่บ้าน
กล่องเท่าไหร่
เพราะมันจะระบาย เอา 10 ได้พอโลแล้วบ่
ฮะ ซื้ออีกแสนหนึ่งบ่
จักดี มีเงินอยู่
ได้ไปโลไป โลเท่าไหร่
โลแสนหนึ่ง
เอาบ่
เอาก็เอา
ติดบ่
โลแสนห้าได้แล้ว
นี่หมด
โลแสน โลแสนเดี๋ยวราคา
ติดบ่เนาะ ได้บ่โลนะ
โลแสนหนึ่ง
เด้ ขอติดน้องสาวขายหมูก็ได้
แสนหนึ่งพุ้น โลหนึ่ง เอาไปจั่งใดเนาะบาด นี่ไข่มด อันนี้แม่มด อันนี้
หน่อขึ้น
10,000 ว่ะ
มันก็คิดสูง ห้าบ่ได้เชื่อตู้เลย แล้วมันแดดมันหวาน ขึ้นมือ ขึ้นมือ
ถึงบ่โล
ไอ้หนูมีบ่ซิ่ง นี่นี่บ่ติด
เน่ ตีน้ำหลักทางนี้
150,000
ขายของโล 120,000 ไข่จะกองค่ะ
ได้ไหม เราใส่กระทงเลย
ปาบโล เป็นกองแล้ว ได้ดีฮอดโล 150,000
ปาบโล
ก็ได้
ปาบโลเลย
เนื้อปาบโล ถึงบ่
แล้วเราไปตีเบิ่งมาเจอกันหลับเลย
มันเป็นกอง บ่ฮู้แล้ว แล้วแต่คน
เป็นกองนี่ไง อันนี้ได้ค่ะ
คือเด้นะ อันนี้ก็มงโลนะมัน
เออ
เอาเป็นกอง
เจอหาลง
หก แปด 10 สอง สี่ หก แปด
จะเป็นกอง
ຕື່ມ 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 ກ່ອງນີ້ໄດ້ບໍ່?
100,000.
ມີຫົກກອງ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12.
ຕື່ມເທື່ອເຈົ້າບໍ່?
ເອີ ຕື່ມມາມັນກໍອັນໜຶ່ງ. ເອີ ຕື່ມມາອັນໜຶ່ງ. ເອີ
ຕື່ມສອງກອງ.
ໂອ້ຍ ພໍແລ້ວ.
ເຈັບເລີຍ.
ເອີ ຊິໄດ້ເຂົາກັບບ້ານເລັວໆເນາະ.
ພໍບໍ່?